I'm not a slut. I just love love. Where's it come in? Tell me something new, cause I've heard this. Okay, I'll fuck you. A little taste.
วันนี้เนี่ยไหนๆแล้วผมได้ออกมาเที่ยวในกรุงเทพทั้งทีนะครับ ก็จะขอลุยแบบจัดเต็มเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าผมจะไปที่ไหนบ้างไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยครับ
Fall in love, but that's not it. Just wanna get some. Ain't that some shit? You'll be my little friend. You'll be my little friend. You'll be my little friend. I got a little piece of you, and it's just like.
การเล่น FlowRider ที่ Flow House เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาก ๆ เลยนะสำหรับวัยรุ่นนะฮะ แต่คุณเชื่อเถอะในความคิดของผม ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากหรอก ผมคิดว่าตัวผมเนี่ย <laughs> ก็เจ๋งไม่แพ้ใครเลยทีเดียว
And I'm just like me too.
ขอโทษนะครับ คือผมอยากจะเล่นที่ Flow House เนี่ยนะครับไม่ทราบว่าผมต้องทำยังไงครับพี่
อ๋อครับ ได้เดี๋ยวสอบ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ตังครับผม
พี่ตังเป็น
ใช่ครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่นี่ครับ
อ๋อเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
งั้นผมขอถามพี่ได้ไหมฮะ
ได้ยินดี
คือ คือตัวผมเนี่ยไม่เคยเล่นเลยว่า
ครับ
อยากจะมาเล่นมากเลย
ครับผม
ราคานี่ยังไงครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ก่อนนี้เลยนะครับราคาของ Flow House นะครับเราคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งชั่วโมงครับ
อืม ครับผม
ครับ
ก่อนอื่นเลยครับพี่ตังถ้าเกิดผมอยากจะเล่นเนี่ย
ครับ
ผมต้องทำยังไงก่อนครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเตรียมชุดเสื้อผ้าให้พร้อมนะครับ
อ่า
มาลงทะเบียนที่นี่
ลงทะเบียนตรงนี้
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก่อนขึ้นไปเล่นนะครับเราจะมี wave instructor หรือว่าครูฝึกนั่นเอง
ครับ
มาคอย brief ให้เราว่าลักษณะการเล่นเนี่ย
อืม
ต้องเล่นยังไงบ้างการเตรียมตัวก่อนขึ้นเล่นต้องทำยังไงบ้างต้องอบอุ่นร่างกายยังไงและการเล่นเบื้องต้นทำยังไงบ้างอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องความปลอดภัย
ครับ เรื่องของความปลอดภัย
ครับ ใช่แน่นอน
คือมีอะไร safe ไหมครับ
อ่าไม่มีครับแต่ว่าใช่เวลาเราล้มไปเนี่ยเราต้องล้มให้ถูกต้องเพราะว่าคลื่นน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงใช่เวลาเราล้มลงไปเราต้องเก็บคอเก็บศอกเก็บเข่าเพราะ
ไม่มี อ๋อ จะมีสอน
อ่าใช่ใช่ครับจะมีสอนการเล่นเบื้องต้นจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ
อ่าครับ
ขึ้นไปยืนเราต้องทำยังไงนะครับวิธีการเราจะล้มเนี่ยล้มที่ถูกต้องต้องทำยังไงบ้าง
อืม ครับผม
ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากครูฝึกเขาจะคอยบอกเราตลอดเวลาว่าลักษณะการเล่นเบื้องต้นต้องทำยังไงไม่เคยเล่นมาก่อนไม่มีทักษะเลยจะต้องทำยังไงบ้างสอนให้เบื้องต้นจนเป็นจนไปถึงเก่งก็ยังสอนให้ครับ
ครับผม โอ้ ผมไม่เคยเล่นเลยกว่าจะเป็นนี่นานไหมครับ
ครับผม แต่เป็นนานไหมอันนี้ต้องแล้วแต่ทักษะเบื้องต้นของบุคคล
อ๋อครับ
บางคนเนี่ยเคยเล่น wakeboard มาเคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาอาจจะง่ายนิดนึงอ่ะแต่บางคนอย่างที่ผมบอกไปไม่เคยมีทักษะกีฬาทางน้ำไม่เคยเล่นกีฬาอะไรเลยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับ
อืม อ่า ผมเคยเล่นแต่ถีบกระดานชายเลนหาหอยครับ
ไม่ยากไม่ยากอันนี้ใช่ไม่ยากไม่ยากไม่ไม่ยากมากขึ้นไปใช้เวลานิดนึงครับสมดุลร่างกายเล็กน้อยรับรองเล่นได้ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยาก อ๋อ เหมือน เหมือนขี่จักรยานขับรถอะไรอย่างงี้ไหมครับ
คล้ายๆคล้ายๆจะว่าอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ
แรกๆเราจะตื่นเต้นไม่เคยเล่นแต่พอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยเราจะเริ่มคุ้นเคยกับมันเริ่มจับทางได้ทีนี้ก็ง่ายแล้วครับ
อ๋อไม่น่ายากฟังพี่ตังพูดนี่ก็ไม่อยากจะลองแล้ว
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
ครับผม
อย่างแรกเลยผมต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยดีกว่าเปลี่ยนตรงไหนครับพี่
เปลี่ยนเสื้อผ้า อ่า ทางนู้นเลยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ครับเชิญเลย
ผมเนี่ยเดินมาด้วยความมั่นใจนะฮะในศักยภาพที่เต็มเปี่ยมท่วงท่าของผมนั้นพร้อมที่จะพิชิตคลื่นทุกลูกที่ถาโถมเข้ามา และแล้วผมก็ได้รู้ว่าทุกอย่างที่ผมคิดนั้น มันไม่ใช่เลย เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ เห็นผมเล่นแล้ว โอ้โห เก่งมากเลยใช่ป่ะล้อเล่นครับ ผมเนี่ยเขาอาจจะเล่นได้บ้างนะฮะ เล่นไม่ได้บ้าง ด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่นะครับ แต่รับรองนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะกลับมาเล่นอย่างแน่นอนสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยตั้งใจนะครับ คุณทำได้อย่างแน่นอน เพียงแค่คุณเนี่ยล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้มันใหม่ แล้วคุณก็จะเก่งเหมือนคนที่อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณ Flow House Bangkok มากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วความมันดีๆอย่างนี้ครับผมตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกเมื่อยล้าหมดเลยครับเล่น Flow Rider มาทั้งวัน แต่ผมได้ยินมานะครับว่าแถวนี้เนี่ยมีน้ำพุร้อนสปา แต่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะออนเซ็นสปาครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่แถวไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าป่ะ พี่ครับอยู่ตรงไหนเนี่ย